พันเอกอภิญญาแก้วผู้ว่าการสถานี ครับ
ไปดูแนว ออกมาเดี๋ยวจะไป8 โมงไป3ที่แล้วนะ ที่จะเดินไปแกลงต่อ
ไม่แข็งแรง
ที่ลงเรือตรงนู้น ร้อนครับ
ครับผมไม่ดื่มเลยผมไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบครับ
ก็เจ้าชู้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับ
เป็นไงโอเค
หาตัวนี้ให้ได้นะเราไปกินบุหรี่ไม่สูบไม่เจ้าชู้
เดี๋ยวไปเกาะช้างเลย
พร้อมนะครับยิ้มนะครับ 3 2 1
เรียบร้อยครับ
ทำงานวันหยุดจะไปเที่ยวเลยไม่ได้ไปเที่ยวเลยต้องอยู่ตามด่านใช่ไหม เที่ยวครอบครัวหรือเที่ยวกับแฟนเลยไม่ได้ไปเลย
เราไม่รู้ว่าเขา คือใคร
ครับของโรงแรม รถแล้วก็
เอาไหมเอาไหมเอาไหมคะ
โอเค ได้เลยครับนี่แหละ
ได้ครับ
คือวันนี้นี่ เราดูจุดหลักนะครับในการตรวจเยี่ยมการจราจรจุดหลักเรื่องความปลอดภัยวันนี้พื้นที่อำเภอเมืองจุดหลักเรามีหลายจุดแต่วันนี้เรามาตรวจเยี่ยมที่ตำบลตะพงนะครับก็มีฝ่ายปกครองท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองระยองท่านนายกผู้กำกับส่วนตำบลตะพงและคณะ กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันตำบลตะพงแล้วก็มาตั้งจุดบริการถือเป็นจุดหลักที่เชื่อมไปอำเภอแกลงดูเรื่อง ความสะดวกนะครับดูแลเรื่องระบบความปลอดภัยทางจราจรให้คำแนะนำ พี่น้องประชาชนที่เดินทางมาในจังหวัดระยองมีการพักเหนื่อยพักบริการให้น้ำดื่มหรือว่าให้คำแนะนำจุดเมื่อยล้าอะไรต่างๆก็แวะพักสักครู่ครับเพื่อเดินทางต่อไปอำเภอแกลงหรือไปจันทบุรีอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ <coughs> การให้คำแนะนำหลายๆเรื่องการดูแลเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้ตักเตือนระมัดระวังเรื่องการเข้มงวดกฎจราจรนะครับ การไม่ดื่มสุราแล้วขับรถนะครับก็ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความละมุนละม่อมรู้สึกความเป็นกันเองกับพี่น้องประชาชนครับ
นะครับเรือข้ามฟากที่ไปเกาะเสม็ดได้กำชับเจ้าหน้าที่อะไรไหมครับ
ได้เรียกกำชับเจ้าที่ทุกหน่วยนะครับไม่ว่าจะท่านนายอำเภอท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็หลักก็คือเจ้าท่านะครับหนึ่งให้ดูแลนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นเรือลงเรือไม่ให้ดื่มสุราสองเรือนะให้มีร่มชูชีพมีอะไรทั้งหมดนะครับและดูแลความปลอดภัยของเรือแล้วจุดขึ้นลงให้มีราวมีอะไรต่างๆให้ความปลอดภัยกรณีเด็กเล็กเด็กใดเนี่ยให้อาสาสมัครช่วยประคองลงเรือครับ
ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุจากปีที่แล้วไหมครับ
เราก็ตั้งเป้าพยายามลดอุบัติเหตุให้เต็มที่นะครับอันนี้มันก็ขึ้นองค์ประกอบหลายอย่างขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนด้วยโดยราชการเราเนี่ยเราตั้งเป้าเต็มที่แต่บางครั้งนักท่องเที่ยวต้อง เคารพกฎจราจรแล้วระมัดระวังไม่ดื่มสุราเกินขนาดครับ